Yeah. นี่ยังกระจำปากแบบนี้ แต่ท้อนมานี่แบบนี้ ปุ่มจะได้ก็เอามาบึด บึดเอาวันนี้ถ้ามันปอกออกมาเอาแต่น้ำปุ๊บก็มีแล้วแต่ เอาไปค่ะ
สวัสดีเจ้า อยู่กับแม่ฮามานาเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้าวันนี้ผมได้มือไป
วันนี้มายัง
มา เที่ยวปลาเราผมแล้ว สอนละ โอ
วัน้นี้พามาสวนหวายเจ้าเนาะ จะมาตัดหวายนะเจ้า
มาโควาอีกแล้ว
ตัดยอดหวายไปขายเจ้า อาชีพของบ้านแพเองแหละ
เที่ยวไปกระตุ่มเปิ้ลมันโคใหญ่ด้วยค่ะเขาใหญ่ด้วย ง่ายดีเลย
ทึบเนาะแม่ นี่ ตัดหวายเด้อ นี่
Yeah.
อืม รอน้ำมันพูดเด้ออีกอะ <laughs> รอหมดเดี๋ยวมาจับพักมือ ย่านะเจ้า
เป็นเพื่อนได้มาเที่ยวกันเตี่ย อืมนี่เถอะ มันก็จะเอาเนอะ
ทำได้ผลยาไง
นะ ดูมันเที่ยวยาก มันเตี้ย
เจ้า อืมอืม เนาะ
เนี่ย
แต่นี่มันจะหนอใหญ่หน่อยเป็นหญ้าจะเห็นไหม
อืม มันตัดไปถึง
ใช่
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวกัน ไปที่กำกำ
เอาขวางตัดติมันมียังไงนะ ขวาง เออมัน ว่า ตัว
เล่นกันนานต้องเบา ไม่จับมันก็
แม่นเลย
ต่างเพี้ยวมากกว่า <laughs> น่าจะเพี้ยวมากกว่า ดู ฮะนะเจ้าดู เยอะมาก
ว่านะทางนั้นนะมันเหมาะนะ
ใช่ นองงามๆเลยเจ้าแต่ว่ามันจะโลกหน่อย แต่แบบนี้มันจะหางใหญ่เนาะ ตรงนี้นะ
อืม
นอมันใหญ่ดิ
หางใหญ่เนาะ
น่ะก็ว่าน่ะ เป็นเครือละมันขึ้นเครือ ขายได้อยู่อีกอะ น้อยก็ขายได้ ไปฟังนั่นนะ เนื้อนะเจ้าเนื้อหวายจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ถึงช่วงนี้ประมาณนี้นะเจ้า นับหมดเลยข้อที่สามเขาต้องเอาออก น่าจะอยู่ประมาณข้อที่สอง จะอยู่ประมาณข้อที่สองข้อที่สามเนี่ย ตัดทิ้ง
แอบเลย นี่มันสองแล้วลูก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยว
อ่อนไป ไป
อันนี้เป็นเครือหวายนี่จะได้เครือกันนะแม่
เอาไปไว้นั่นนะมันไปจนแต่พักผ้า
นี่ พอที่เป็นเครือนะเจ้าถ้ายาวจะประมาณนี้นะ
เขาจะเส้นแล้วกับลูก ไปเอาไปปุ่น
เส้นมันสามารถทำก็พวกตะกร้าพวกเฟอร์นิเจอร์ได้ แต่ยอดมันกินได้เจ้า
นี่นะหัว หัวกู หัวกู เอาเอาไป
อืม
นี่แหม
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เส้น
อ่ะ หลักมา
เอาไอ้เบา มัน มันอย่างไร
ปีหน้าเนาะตรงตีหนองหัวจ้างนะหลายๆนะ
นะ คนฟังรอบได้ฟังเสียแล้ว คนฟังเสียแล้ว สองแก้ง
เมื่อเครือบะยาวแล้วแต่โนใหญ่
ไปเลย
แต่หางใหญ่เนาะ
ไปเลาะเลยเอาไปเลาะเลย
เอาหางไปก่อน
งานเลาะเลย
เน้นหางออกก่อน
ครบเลย
ไป เจอกันเจ้าวันนี้ วันนี้พามาลุยสวนหวายที่ค่อนข้างที่จะ สะอาดสะอาด <laughs> ยังหกเลยเนาะ ต่างเพียวเจ้า คำว่าสูงนี่ยายหมอมาพักก่อน อันนี้ก็เลยครึ่งวันมาแล้วเจ้าเนาะเริ่มเย็นแล้วเจ้าตัดมาแต่แต่เช้าละ
หักของนอก ไม่ต้องหรอกที่นี่เนาะ
เอาเอามาอยู่นี่ผมก็ไม่ไงเนี่ย นานเจ้าไอ้มาพักเด้อ
ไอ้หนอนจิ้วนี่มันสอบภาคโฮม
เอาละ กลับบ้านละเจ้า
เดี๋ยวนี้เย็นแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เย็นแล้ว
วันนี้อากาศร้อนนะเจ้าแต่ตอนเช้าเย็น แต่ตอนนี้ร้อนเลย <laughs> เอาน้ำก้องแล้ว
มันมีอ่ะ เนี่ยมาต้อง ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
ส่วนหวายแพงเป็นหวายพันหวายดงนะเจ้าหรือว่าหวายป่านี่แหละ ไป ได้ละกลับบ้านเจ้า มา
ต้องไปดูเขา ไปนู่น ร้านก็ขี้เกียจก็เปิดฮับซื้อไว้ จะไปล้มอย่างนั้น เอาแล้ว
โอ้ได้เครือหลายฮะเนาะ
แป้ง
เอาสองมัดเอานะ
เอาสองมัดอ๋อโอเคสองมัด เอาสองมัดจ่ายไปเลย
อันนั้นได้เลาะ
อ้อนั้น
ใจตาของก็หลานเหย
เดี๋ยวมีขนมนี่แหละเดี๋ยวขนมนี่
เออขนมเหรอ
เดี๋ยวขนมขนมมันเอาขนม
เอาเลาะเอาเนอะ
เจ้า
สามสี่หาง
เดี๋ยวก่อนอุ้ยเดี๋ยวปั่นขนมอุ้ยไปกิน
สองมัดก็
ขนมตอนนี้เจ้าเดี๋ยวจะเอาขนมให้อุ้ยไปกินเนอะเดี๋ยวอุ้ยไปกิน
นี่นี่คือหวายนะเจ้าเนาะ
ไปหยังก็ไหวเนาะ
เป็นหวายของหมู่บ้านแพงนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นเจ้าของแพงเนอะ
โค้งนั่นหลานเหย
อุ้ยแต่ละต้นแต่ละยอดเถอะ
ต้นกับเด็กคนเดียว เดี๋ยวนี่เอาก็กินก่อนเป็นไง
โอ้ยแต่หวายงามๆเลยเจ้าดู
เออเออเออกิน
พี่น้อง หวายนี่เป็นยังบ่ตัดนะเจ้าเนาะเพราะเปิ้นต้องการที่จะเอาเครือมันนะเจ้าหรือเอาเส้นมัน นี่
อยากนี่นะหนาวนี่นะเจ้าของหางเดี๋ยวเอา
นี่อย่างนี้เจ้า นี่เปิ้นก็เอาเครือกันจี้
เห็นนะอ่าเจ้า
อันนี้อันก็ได้กี่เส้นนี่เจ้านี่มั้งนี่
โมโหละ
บ่ได้ไม่ได้เต้นแต่แต่ เออ
ไม่เก่งได้หยังเจอแหละ
มาคนเดียวกะ
อืมคนเดียว
ตัดก็เอาอยู่ ถ้าตัดก็คือเอาอยู่หูอยู่
ของแพงเป็นไว้ตั้ง มาถึงบ้านแล้วเจ้าเนาะ
ตัดมา
นี่อันนี้กระสอบแรกเอาเนาะ
อืม
นี่ ในห้างแถมกระสอบหนึ่ง ถือว่านี่วันนี้ถือว่าถือว่าได้หลายนะเจ้าเพราะว่า ตั้งใจคือตัดเลยเนาะแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะเจ้า
นี่มันเป็นหวาย อันนี้มันเป็นหวายอันปลาโคมันก็จะได้ถ้าไหวปลาโคมันจะหาง่าย
อืม แล้วก็อยู่ปักโคตัวเนาะ หวายยาวหวายสูงด้วย นี่โอ้มีแต่หวายวันนี้เป็นพอดีถือว่าหน่อใหญ่เลยนะเจ้าเนี่ยส่วนมากเป็นหน่อใหญ่มากนะใหญ่กว่าทุกครั้งที่เขาเคยตัดเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้า
นี่ เอาละนะเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนี้นะเจ้า ไว้วันนี้เขาเดี๋ยวเขาจะปอก
บอก
ขาย
ขาย
นะขายมา
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวนะเจ้าเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้า
ขายอย่างเดียว ไปเราจะอาบน้ำกันเจ้าหวัดดีเจ้ามา
สวัสดีเจ้า
มาเจอกันปอกหวายเจ้า <laughs>